กูว่าต้องมีสักคนฉีกอะฉีก โอ้ตายแล้ว
ใครเป็นคนวาด
เฮ้ยอู้ทำไมกู กูตอบไทยแลนด์ทำไมวะกูไม่ตอบกลาแลนด์วะเฮ้ยเอ้ยมีควายบริหารประเทศโอ้โห บ้าเหรอ มีบราซิลด้วยเหรอ
กูไม่เห็นบราซิลว่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เออ เฮ้ยได้อยู่
บราซิลปราซอย
มึงดูกู
สีเขียว เล่นเกมฟุตบอลวัด the fuck
ไม่รู้จัก
ประเทศอะไร
อะไรอ่ะ
เหมือน
ประเทศอะไร
เนี่ยบาซ่า
เหมือนชื่อคนน่ะ
เฮ้ย
มันเหมือนคนชื่อเด่นน่ะ
บราซิลบาซ่าก็
บอกว่ากูจะอธิบายไงกูไม่
เหมือนไอ้ไอ้เด่นน่ะ
บาซ่าไปเที่ยวเอเชีย
รู้จัก
ไอ้เด่นน่ะ
แล้ววะเนี่ยเฮ้ย
แล้วมันมาโครเอเชีย
กูไม่รู้
เอ้ย
โครเอเชียวาดไงวะ
ได้อยู่นะสีน้ำเงินอะน้ำเงินแดง
ใครคือเอสโซวะปกรณ์มึงจะวาดโครเอเชีย
ใคร
อุปกรณ์
ปะ ปกรณ์แล้วมึงจะวาดโครเอเชีย
เสื้อโอ้บาซ่ามาเลยก่อน ใครอะเนย์มาร์เหรออ๋อเนย์มาร์เนย์มาร์อยู่บราซิลไง
กูไม่รู้ เออเนมาไงกูกำลังสื่อถึงเน
บราซิล
เออหัวชมพูด้วย
มา
ไอ้เหี้ยแล้วกูโครเอเชียเฉย
บราซิล
เลยสักนิด
หัวชมพูมีคนเดียวเว้ยเนมา
เออเอ็มบัปเป้หัวน้ำเงินอะมึงดูนะ
ปืนปืน เอา
ไทยแลนด์อีกเหรอ
คะแนนอยู่
มึงดูที่นาซาตานมากไปอ่ะ
โอ้โหปืนเอเคกากครับ
ผมบ่เคยเบิ่งหนังอ่ะเฮ้ย
เออไอ้เหี้ยมันดึงปืนมาไม่กี่กระบอกเออ
เขาแม่งบ่ตรง บ่ตรง
อะไรอ่ะอันนี้
ถามบ่ตรงก็ตอบ
เบิ่งแต่ซีรีส์เกาหลีซีรีส์ไทยไร้สาระเฮ้ยซุบ่เบิ่งซีรีส์อินเดียติเฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
เคยเบิ่งอยู่แต่
บักเปยยังหัว
น่าจะปลาแหลม
บักเปยยังหัวเราะ
ประเทศประเทศมีเยอะเดี๋ยววะเดี๋ยวต่อไปก็ต้องเอาประเทศแบบ ซานมาริโน่เงี้ยเออ
เหี้ย
เชีย
ไม่มี
โคโซโว
ยาก
ใครรู้จักเลยเฮีย
ฉีกกันละอันนะ
อะไรเนี่ย
ยากอ่ะ
ที่มึงเก็ตว่ะ
อันนี้กูเดาอันนี้กูเดา
เนเธอร์แลนด์ไงฮอลแลนด์อะฮอลแลนด์
อ๋อ
กูตอบฮอลแลนด์
กังหันแล้วก็มีดอกทิวลิปอะ
โอ้ย
ออสเตรเลีย ขอโทษแล้วกัน
ไปออสเตรเลียแล้ว
ก็กูไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
อัมสเตอร์ดัมเฮ้ย
เอ้าทำไมไม่กดต่อหรือว่าเขากดแล้ววะ
ลู ออสเตรเลียมา
แม่งบ่มีกัญชาเลยเฮ้ย
นี่อะไรอะไรคุณเหรอ
โครา
แล้วมึงกดยังอ่ะ
ได้เอาใจ
โคราพ่อ
อะไร
ประเทศ
มึง
ประเทศเขาอา
โคราช
ของกูมัน
ประเทศกูอ่ะ
ล่าอีก
ค้างแน่เลยอ่ะเดี๋ยวนะ
ประเทศพ่อของโครา
มึงอย่าเพิ่งกูไม่เห็นด้วยอ่ะของกูมันค้างอ่ะเดี๋ยวนะเข้าใหม่ก่อน
เออของมึงค้าง
ไม่เป็นไรกูอัด
เนเธอร์แลนด์มาออสเตรเลียออสเตรเลีย
กดออก กดออกเข้าใหม่กดออกเข้าใหม่
ดูใหม
กูอัดอยู่กูอัดอยู่
่ดูใหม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 ่
อัดคลิปเหรอไม่อะ
เออ
อัด
อะไรอ่ะ
ฮะอะไรของมันวะ
อัด
อัดตูด
เนี่ยจีนน่ะ
เอ้ามันค้างอยู่ดีอ่ะ
จะมีคนวาดเขื่อนแตกไม่ก็ มีไอ้นั่นนะมีภูแน่นอน
เด่นสัตว์
เด่นจัดกำแพงยัดลูก อ๋อนี้มันอาจจะเป็นแบบไอ้นี้ก็ได้ตึกหอเอ็นปิซ่าอยู่อันนี้ก็ได้
อย่าเพิ่งยังไม่ได้ดูด้วย
ไม่อะ
ไม่อะ
นี่อันนี้แม่งมาว่ะ
ไม่อะ
มีสีอันนี้ไม่ใช่หอเอ็นปิซ่า
ชินเชนทังที
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เวียดนาม
โลมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นั่นไงไอ้โคลอสเซียมไง
อ๋อ
เอสเคอันนี้ถูก
ช่องนี้มา
เจสอ๋อ
เย
รู้สึกว่าจะมีจีนสองอันปะ
คอเล็กไว้
จีนสองอันใช่
ได้มีจีนสองอัน
ใช่จีนซ้
มีคนบ้านมีภูอยู่
มีมีของกูคนหนึ่งอ่ะของกู
เดี๋ยวยังไม่เห็นด้วย
ฮะ
บรูไน
เลย
บูไนเหรอ
กูไน กูไนคืออะไร
มีเหรอ กูเจอแต่เขมร มีบูไนด้วย
โอ้ย
นั่นไงว่าแล้ว
ำกัมพูชาพ่อมึง
กัมพูชาไม่มีสีเหลืองเหรอกัมพูชาสีธงชาติอะ
กูไม่รู้กูลืม
ไปพม่าเฮ้ย
ตอบมาเลเซียกูจะไม่ว่าเลยนะเป็นกัมพูชา เล่นแข่งอะไรเลย
มา อินเดีย
เดี๋ยว
ไอ้
โอ้
ไม่สม
เอามึงเดี๋ยวแล้วไอ้ที่กูตอบว่าโคอาล่านั่นประเทศอะไร
กูตอบไม่ตรงกันสักอันเลย
ตอบคนละเขาตอบคนละประเทศเลย
ออสเตรเลีย
แต่มันจะไปรู้ว่าอันเนี้ย ไอ้เหี้ยใครมันจะคิดว่าเป็นบรูไนวะ
จากบรูไนไปอินเดียเนี่ย
กูไม่รู้มันแต่ยูคาลิปตัสแล้วกูก็ไม่รู้ด้วยตอนแรกว่าจะตอบ
จาก จากอะไรนะ
เหี้ย
แพนด้า
จากอียิปต์ไป
Yellow อิตาลีมีอิตาลีด้วยเหรอ
เอ้าบักอันนี้ร้อนแล้วบัดเนี่ย
กูไม่ได้วาดอะไรเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มี ก็ส
อ๋อเอ็กปิซ่าไง
กับตากูไงก็สระอี
อ๋อ
อิตาลี นี่
อีอี
นี่อิตาลี
อ๋อ
เออกูนึกไม่ออกกูว่าอยู่อะไรตาตาประเทศอะไรมีตาตานึกไม่ทันไง
โอ้แม่งเลย อ๋อมีคำว่าตา
อ่ะ
นี่ไงอิตาลี
นี่ไง
บอกว่า
ลืม
หมอตา
คิดการไกล
ตามใจ
กูก็แบบมองตาอะไร
ไกลเกิน
เอาแต่ใจอ่ะ
อย่างเงี้ย
เอาอิดขึ้นก่อนนี่ไงโอ้โหก่อนเรามันใจตรงกันว่ะ
จีน
นี่ไงหมีภูนี่ก็ว่าแล้ว
เอ้ยผู
ควรต้องเป็นแบบนี้บ้างหมีภูอะ ยาลู
นี่ยาว
อย่า
infinity
ยาแบบยาแบบ infinity อะไรนะ
อย่าแปดอย่าแปด
นี่
กูจีนนี่แหละ
อันอันนี้น่าจะง่าย
เออจีนแม่งสู่สองรอบเลย
รูปเดิมด้วยนะ
ว่ามันชัดวัฒนธรรมก็ได้
กูได้วาดรูปเดิมสองรอบแล้วเฮ้ย
เออ
โควิด
ตอนแรกนึกว่าเป็นรูปกับปาก
นี่ประเทศก็มันดีวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันไอ้เหี้ยต้อง เอาประเทศแปลกๆมั่งเลยวะ
จังหวัดไหม
จะเด่นๆจังหวัดเหรอ
เออในประเทศไทยเนี่ยเอาเอา
จังหวัดจังหวัด
จังหวัดเหรอ
วัดความรู้กันไปเลย
เออจังหวัดจังหวัดเฮ้ยแต่
อ่าอ่าอ่า
จังหวัดไหม
หมาเดี๋ยววะ
จุดเด่นแต่ละจังหวัดมัน